สวัสดีครับผมร้าน Ap Auto Air Service นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า นะครับ วันนี้เรามาให้ดูกันสำหรับ รถ Toyota Vios นะครับ ตู้แอร์นะครับสำหรับรถ Toyota Vios นะครับ วันนี้นะครับ <coughs> ถอดตู้แอร์ล้างนะครับ รถ Toyota Vios เป็นยังไงนะครับ และ ดียังไงนะครับสำหรับการถอดล้างแบบถอดตู้นะครับผม อันนี้คือตู้แอร์นะครับ เราออกมาแล้วนะครับ นะครับ ใช้เวลาประมาณนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถอดออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดนะครับ นะครับหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ นะครับล้างแอร์แบบถอดตู้นะครับ เราจะล้างทำความสะอาดหมดนะครับ นี่ครับ ตัวเคสนะครับ นี่ครับ ที่เป็นเชื้อรานะครับ นี่ นะครับ ถ้าล้างแบบ แบบไม่ถอดตู้ เราจะไม่เห็นพวกคราบแบบนี้นะครับ เราจะไม่เห็นพวกคราบแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราจะล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับ และล้างแอร์แบบถอดตู้ดียังไงครับ ฝั่งนี้ด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นด้านที่ไม่ค่อยเลอะนะครับ แต่ก็ยังมี เป็นคราบดำๆอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นคราบดำๆอยู่ เราก็สามารถ ล้างออกได้ทั้งสองด้านนะ นะครับผม นี่ครับ ด้านนี้เป็นด้านที่รับ รับลมเป็นด้านแรกนะครับ นี่ ฝั่งฝั่งที่รับลมนะครับ เข้านะครับ นี่ครับ มีสังเกตนะครับ มีเชื้อราอย่างนี้นะครับ ถ้าล้างแบบ แบบศอกนี้จะไม่ค่อยออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ถือว่าหนาแล้วนะครับดำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในรถกัน นะครับ <coughs> ภายในรถกันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือภายในรถนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องที่หนูชอบเข้า เดี๋ยวเราจะปิด นะครับ เพื่อป้องกันหนูนะครับ ถอดไปแล้วเราต้องปิดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้หนูมันเข้ามาในห้องโดยสารนะครับสำหรับรถ Toyota Vios นะครับ ก็ จะต้องรื้อแบบนี้ ถอดออกนี่นะครับนี่ช่างปิดพอดีนะครับนี่ ปิดช่องตรงนั้นไว้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้หนูเข้านะครับสำหรับรถ Toyota Vios นะครับ ท่านใดสนใจเข้าใช้บริการนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า นะครับ ร้าน Ap Auto Air Service ครับ